Exit พิฆาตตามล่าดับกลิ่น ภารกิจ super rare ตามล่าการ์ดดาบพิฆาตอสูร ใช่ไหม
Exit พิฆาตตามล่าดับกลิ่น นี่มันกลิ่นหอมอะไรนะ ความหอมจาก Exit พิฆาตกลิ่นกับ Exit วันนี้แถมฟรี การ์ดดาบพิฆาตอสูรมีให้สะสมถึง หกสิบ แบบ พร้อมลุ้นการ์ด super rare วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้น
ภารกิจตามล่าการ์ดดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็ได้จากการซื้อผลิตภัณฑ์ของ Exit Roll On Ultra Blue Roll On Extra Protect Roll On Clear and Protect Roll On นะ แล้วก็ Ultra Blue Perfume เป็นน้ำหอมเข้มข้นนะครับของ Exit ก็จะได้รับ การ์ด ดาบพิฆาตอสูรนะครับ ได้จนถึง วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ มีทั้งหมด หกสิบ แบบ จุดเด่นของการ์ดชุดนี้ก็คือเป็นภาพจากภาคใหม่ ภาคย่านเริงรมย์นะครับ ซึ่งเป็นซีซั่นสอง ภาคใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ระดับการ์ดมีให้เลือกตั้งแต่ ปกติ rare แล้วก็ super rare นะครับ
ล่าการ์ด rare ให้ครบทั้ง สิบสี่ ลาย สิบสี่ ลายสุดพิเศษ รีบสะสมกันเลย
เดี๋ยวเราไปลองแกะดูกันนะครับ ทีนี้ราคา สามสิบห้า บาทนะครับ ก็ตัดชึบ อืม มีกระดาษรองสองชั้นนะครับ Demon Slayer นี่เป็นด้านหลังนะครับ Demon Slayer มิสึโนเยบะ ปึ้ง อ๋อ ใบแรกเราได้ อิโนสุเกะนะครับ ก็คือตัวนี้จะงอหน่อยเพราะว่า ใส่กับ Exit Perfume นะครับ โอเค ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห ใบเดิมเลยครับ ซ้ำ ปุ๊บ อืม เซนิสึนะครับ ตอนที่ปลอมเป็นผู้หญิง อืม โอเค อืม ไปจะเป็น เอ่อ Exit Extra Protect แล้วก็ Exit Ultra Blue Roll On นะครับ อันนี้จะตัดง่ายหน่อยนึง เพราะว่าไม่ได้ พับลง แล้วก็ติดสกอตเทปนะครับ อืม โอ้ มาแล้วครับ ดาคินะครับ ปุ๊บ โอ้ เซียนอิสึกับ อินุสเกะเวอร์ชั่นแบบ หัวโตนะครับ ปึ๊บ อ๋อ ดาคิอีกแล้ว อ๋อ อ๋อ มาแล้วครับ โห เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ้าว อันนี้ใบ เหมือนจะแวววาวนะครับ ไม่แน่ใจว่า super rare หรือ rare ต้องไปดูอีกทีนะครับ อืม ฮิเมจิมะ สวยมากครับ ปึ๊บ โอ้โห ซ้ำนะครับ ซ้ำ ไม่เป็นไรครับ สวย Exit Roll On Clear Protect Exit Clear and Protect Roll On นะครับ ซึ่งกระดาษที่ ปิดข้างหลังก็จะเป็นสีขาวนะครับ เพื่อให้ได้ กลมกลืนไปกับขวดโรลออนนะครับ เราได้ได้มาแค่สามอัน ซื้อผิดนะครับ ปึ๊บ อ่า มาแล้ว อุซุยเทียนเงิน เวอร์ชั่นเวอร์ชั่นแต่งหล่อ อืมมาอีกแล้วครับ อุซุยเทียนเงินเวอร์ชันปกติ เทียนเงินเทียนเงิน เทียนเงินอุซุยเวอร์ชันปกติ ปุ๊บมา เนซึโกะนะครับ เวอร์ชันอสูร อืม